จายโน ตา โร ธรรมา วัฏันติอายุ
อ้าวนิมนต์รับแล้วก็รับน้ำปานะเลยนะครับ รับที่ด้านล่างจะมี ผู้ที่จัดการเป็นโยม ผู้ดูแลนะน้ำปานะก็ไม่ใช่ของใครนะก็ของท่านเจ้าคุณพระมงคลสุตกิจนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนปริยัติธีรวิทยาเมตตาเลี้ยงทุกวันนะฮะแค่ไม่ได้ประกาศแค่นั้นเอง <laughs> เลี้ยงทุกวันฮะแต่เพียงแต่ว่าประกาศเป็นบางวันประกาศโมทนาบางวันก็ท่านก็อยากให้เราได้ ฉันน้ำอัดลมนะ สดชื่นได้มีแรงเรียนตอนบ่ายต่อนะครับ ท่านเจ้าคุณหวังให้พวกเราเป็นเบาหวาน <laughs> หวังให้เป็นเบาหวานทุกคนนะ <laughs> ก็เลยถวาย อ่ะนิมนต์นะครับรับน้ำปานะได้เลยนะครับรับภัตตาหารและรับน้ำปานะต่อเนื่องเลยนะครับ อ่า
นี้ ฉันไข่เจียวน้ำพริกกะปิ บรรยากาศช่วงพักฉันเพล ฉันเพลสิบเอ็ดโมงตรง
อ่า ตอนนี้ก็ ที่จะเข้มงวดขึ้นก็คือ ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปจะมีการเช็คชื่อนะครับจะมีรายชื่อ อ่าเช็คทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับเช็คทุกวันนะว่าใครลงไม่ลง ถ้าใครไม่ลงก็จะมีกิจกรรมเสริมให้ทำเพราะเนื่องจากว่าเป็นกิจกรรมเป็น สิ่งที่เราต้องร่วมร่วมฉลองศรัทธานะครับ คนเช็คเป็นใครก็น่าจะเป็นครูเราเนี่ยนะครับครูเราเช็คภายในนะฮะแต่แต่ไม่รู้ว่าจะเช็คตอนไหน อ่าแต่ก็เช็คแน่นอนฮะวันจันทร์เป็นต้นไปมีการเช็คนะเพราะฉะนั้นก็ ให้ลงมาฉันด้วยกันนะครับ ฉันน้อยฉันมากก็คือขอให้เรามาร่วมฉันกันฉันให้โมทนาให้พรฉันเพลด้วยกันเพื่อเป็นการฉลองศรัทธาโดยเฉพาะวันที่โยมมาเลี้ยงเพลนะครับในเรื่องของกิริยามารยาทต่างๆก็ต้องระวังให้ขึ้นนะครับต้องระวังให้มากนะครับขอให้รักษาศรัทธาโยมโดยเฉพาะการลงฉันเพล นะครับเป็นการอนุโมทนาบุญกับโยม คนเป็นเจ้าภาพเนี่ยถ้าเขาเห็นพระเณรลงฉันเยอะโยมเขาปลื้มใจนะ โยมเห็นแล้วก็เออปลื้มปิติเห็นแล้วเห็นเณรฉันเพลเยอะเออก็อยากจะมาอีก
จุด รับน้ำปานะ น้ำอัดลม เนี่ยโยมตำรวจ มาช่วยถวาย